気持ちは絶好調のノリノリよ。アクセル踏み抜くくらいの勢いで全員ぶち抜いてあげる。
เดี๋ยวไปเช็ค แกเป็นม้านะจะเหยียบคันเร่งได้ยังไงล่ะ สมกับฉายาซุปเปอร์คาร์จริง อูหวามีหน้าอะไรถึงบอกว่าเข้าแข่งก็พอละ เห็นแล้วเขียนตรงเนี้ยระยะไกล 2,500 เมตร คือไม่ต้องหวังเลยใช่ไหม ถ้างั้น ถ้าแค่เข้าแข่งก็พอ
調子はどうかって？
ขอเก็บ skill point ไว้ไม่ใช้ มันไม่ใช่แข่งระยะเราเลยเนี่ย สนามนากายาม่าสนามหญ้าระยะ 2,500 เมตรระยะไกล สนามวิ่งวนขวาสนามอยู่ด้านในฤดูหนาว ท้องฟ้าเมฆครึ้มสภาพสนามดีไปทั้งนั้นอย่างเงี้ยไม่ใช้ skill point ไปทั้งนั้นอย่างเงี้ย เพราะว่าตาม objective แค่บอกว่าขอให้ไปลงแข่งก็พอ
注目の1番人気
ไม่หวังอะไรมาก
8番マルゼンスキー。
パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。今年最後の大一番で名実ともに最強のグランプリ Uma Musume となってほしいですね。
แผนไหนก็ได้พูดตรงๆถ้าแค่ลงแข่งก็พอ ฮะเดี๋ยวเพิ่งเห็น อัตราต่อรองเป็นอันดับหนึ่งใครมันเป็นคนกำหนดราคา อยากเห็นหน้ามันจริงๆ checklist แล้วกัน มายาโนะท็อปกันกลุ่มนำ โอกุริแคปขวดกลาง วอดก้าหวดกลางฮิชิอเมซอนกลุ่มนำ แมนฮัตตันคาเฟ่หวดกลางเอชินแฟลชหวดกลาง โกชิปหวดท้าย แค่นั้นละตัวแสบ แต่ในเมื่อถ้าแค่ลงแข่งก็พอแล้วใช่ไหมงั้น 2,500 เมตรได้หนีเลยนะ แต่ stamina เราก็มีมาแล้วนะพอจะมีดีกว่านั้นขนาดในนิปปงดาร์บี้ยังได้อันดับ3เลยใช้แผนหนี 2,400 เมตร ขอบ้าใช้แผนหนีเพราะ ตาม objective มันแค่แบบแค่ลงแข่งก็พอแล้ว
行くわよ。
年末の中山で争われる夢のグランプリ有馬記念。あなたの夢、私の夢は叶うのか。3番人気はこの子です。
อ๋ออาริมาคินเนน
ゴールドシップ。2番人気を紹介しましょう。オグリキャップ。
2,500 เมตรนี่นะ
さあ今日の主役はこの Uma Musume を置いて他にいない。1番人気マルゼンスキー。
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
ゲートイン完了。出走の準備が整いました。
แค่ลงแข่งก็พอ ไม่ต้องไปหวังอะไรมาก
さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
นั่นแหละ <laughs> มีไอ้บ้าหนึ่งตัว
マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。さあハナに立ったのはマルゼンスキー。
ไม่มีอีกตัวหนึ่งที่ใช้แผนหนีไปแต่เป็นม็อบ
このままリードすることができるか。
นั่นแหละที่วิ่งอยู่ข้างๆม็อบ
第4コーナーを進んで直線へ向かう。オグリキャップ落ち着かない様子。やはりマルゼンスキー。続いて3番、早くも激しい競り合い。さらにシアマゾン2番、4番手、5番手にはマヤノトップガン、その外並んで5番、内で1番、1周目のスタンド前にかかっていく1馬身差。オグリキャップ少し後ろからマンハッタンカフェ、エイシンフラッシュ並びかけてきた。そのうち並んで7番、外目をついてウォッカ、そして内目をつきましては6番、1馬身差、15番、後方2番手にゴールドシップ、16番、最後方からのレースになりました。マルゼンスキー先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
マルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち、先頭から後方まで間延びした展開です。
นี่คือยังไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย
仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。
順位を振り返っていきます。先頭マルゼンスキー、レースはよどみなく進んでいます。
ไหววะ
続きました3番、2番、3番手キシアマゾン追走、3馬身離れてマヤノトップガン、後ろ5番、さらには1番、外を通りまして7番、そしてそのうちオグリキャップ、それを見るようにマンハッタンカフェ、向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ16馬身。先頭は相変わらずマルゼンスキー、2馬身3馬身開いて3番、残り 1000m を通過。そしてキシアマゾン少し離れて2番、ここまでが先頭集団。依然としてマルゼンスキー、2馬身3馬身開いて3番、その後からキシアマゾン、4番手に2番、5番手にマヤノトップガン、そして5番、
สองของสุดท้าย พยายามเข้า
2馬身離れて1番、7番並んでくる。そのうち並んでオグリキャップ、エイシンフラッシュ並んでくる。マンハッタンカフェ並びかけてきた。第4コーナーカーブ。さあかっ飛ばすわよ。
นั่นแหละ
Uma Musume たちがどう動くか目が離せません。
勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。
ฮิชิอเมซอนมาแล้ว
中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。
มายาโนะท็อปกันด้วย
2番手争いはマヤノトップガン、キシアマゾン。
โอ้ ยตัวแสบทั้งนั้น
抜け出したのはマルゼンスキーだが後続も追いすがる。残り200、マヤノトップガン、ここで抜け出した。先頭マヤノトップガン、しかしその差はわずか。お見事、マヤノトップガン、着差以上の強さを見せた見事な勝利です。
ที่สองป่ะ ถ้าที่สองนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะใช้แผนหนีระยะ 2,500เมตรอะ
夢のグランプリを制したのはマヤノトップガン。年末最後の大一番を制し、栄光のセンターの座を手に入れた。2着はマルテンスキー、3着はゴールドシップ。
次は前を譲らないわ。
สุดยอด อาริมาคิเนน ระยะ 2,500 เมตรใช้แผนหนีแล้วได้ที่2ที่สุดยอด ทั้งที่ objective มันคือขอแค่ให้ลงแข่งพอคือแบบจบอันดับไหนก็ได้ขอแค่ให้ลงแข่งก็พอ รายการ G1 ต้องให้ได้อันดับหนึ่ง
君の決めてくれるトレーニングなら何でも大丈夫。いつも楽しく走れるんだもの。
อีก5เทิร์นหรอ วิธีกันการเรียนกันหมดเลยเว้ย3 คน 2 อีเวนต์อีกต่างหาก งั้นก็เอาอันนี้ก็ได้
やりましょう。今ならどれだけでも走れるわ。
เรนโบว์ พลังระเบิดแน่นอนเอา
オッケー。
พลังงานเหลือจะไม่รู้ไม่ได้ใช้
調子はチョベリグよ。
さあ、練習開始だね。
君の決めてくれるトレーニングなら何でも大丈夫。いつも楽しく走れるんだもの。
อีก2 turn ใช่ไหมที่ยั่วมากก็คือมี speed กันเนี่ยพลังระเบิดเนี่ยอันนี้ขาดอีก10นี่ขาดอีก22เพราะฉะนั้น
いつでも準備はバッチリ。任せて。さて、
เรนโบว์อะไร speed โอ้ยตัดสินใจถูก ที่แบบว่าเอาพลังระเบิดก่อนให้ทะลุ300แล้วพอโผล่อีก turn หนึ่งเป็น rainbow speed เลยโอ้ยตัดสินใจถูก
さあ、気合い入れていくよ。
調子はどうかって？もちのろんで最高よ。すっごく気持ちよく走れそうだわ。
โดยตอนที่แข่ง อาริมาคิเนนไม่ได้ใช้แต้มเลย <laughs> แต้มทะลุเพดานแล้ว200ว่ะ เดี๋ยวเช็คสภาพสนามให้ก่อนนะ สนามฮันชินสนามหญ้าระยะ 2,000 เมตร ระยะกลาง วิ่งบนขวาสนามอยู่ด้านในฤดูใบไม้ผลิ สภาพอากาศดี สภาพสนามดี ไปเช็ค skill กันด่วน
気持ちは
ต้องใช้แต้มแล้วเนี่ยแหละระยะแกวิ่งได้ นี่ไงสนามฮันชิน อันนึงละ ดูอันอื่นก่อนนะแป๊บนึง มา ยัดให้เต็มเลยฮันชินอะ เอ้ยไม่มีน่าใช้เลย reset ได้ไหม ไอเนี้ย ฮันชินเอา step เดียวแล้วเอาไอ้เมื่อกี้อยู่ไหนวะ เนี่ย เหมาะสำหรับแผนหนี เพราะคิดจะใช้แผนหนีอยู่ 2,000 เมตรไหวนะไหวนะ stat เราตอนนี้ stamina เรา 2,000 เมตรน่าจะหนีได้อยู่
やる気も十分、準備バッチリ。最高に気持ちいい風を感じてくるわね。
เอาเลย สภาพอากาศดีสภาพสนามดีวิ่งหนีน่าจะ
実力は引けを取りません。
ไหวอยู่ อะ
2番人気は
ลางไม่ดี
13 番マルゼンスキー。
一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。王道の距離で好走が期待できますね。
ราคาต่อรองเป็นอันดับ2 อะ Checklist ดิ มาจิคาเนะฟุคุคิทารุ ขวดกลางแอร์กรุ๊ปขวดกลาง ซิมูรีรูดอฟกลุ่มนำ อ๋อในอนิเมะไอเนี่ยที่เป็นหมอดูอะ นั่งส่องลูกแก้วอะก็คือไอคนนี้แหละ ชื่อโคตรอ่านยากเลยมาจิคาเนะฟุคุคิทารุ ไดวัสกาเลตหนีเหรอ เอ๊ะ แปลกใจนะเนี่ย โทไคเทโอกลุ่มนำซูเปอร์คลีกกลุ่มนำ เมจิโร่แม็กควีนกลุ่มนำ เนี่ยแหละตัวแสบทั้งหมดแล้ว ว้า เอาไงอะ ใครอัตราต่อรองอันดับหนึ่งใครซิมบูรี่รูดอฟกลุ่มนำด้วย โอ้ good แต่ถ้าดูจากจำนวนคนที่ใช้แผนแล้วเราถอยไปก็ไม่สมควรแล้วล่ะ มันแน่นแล้วอ่ะ อันเนี้ยรวมตัวเราเข้าไปใช่ป่ะก็จะเป็น2554แต่ถ้าเกิดถอยลงไปก็เป็น1654แบบ ไม่หนีเลยหนีเลยหนีเลย แกต้องทำได้มาเซนสกี้แกต้องทำได้
行くわよ。
早春の阪神に最強を自負する Uma Musume が集う。春の中長距離三冠第1弾大阪杯。現在1番人気はシンボリルドルフ、3番人気には東海帝王、さあ2番人気はこの子マルゼンスキー。真っ向勝負に注目だ。
โอซาก้าไฮ
私が一番期待している Uma Musume、気合い入れてほしいですね。
各 Uma Musume ゲートに入って体勢整いました。さあゲートが開いた。各 Uma Musume 揃って綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
マルゼンスキーとダイワスカーレット、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。
ใช่ มีไอ้บ้าสองตัวที่ใช้แผนหนี
1 番人気シンボリルドルフ、マルゼンスキー快調に飛ばしていきます。
ก็คือเรากับไดวัสกาเลต
ハナを奪っていたのはマルゼンスキー。続きましたダイワスカーレット。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく Uma Musume たち。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレット、シンボリルドルフ、ここにいます。4 番手メジロマックイーン、5 番手に7番、少し後ろからスーパークリーク、東海帝王、追走5馬身離れて4番、1馬身差12番、さらにはマチカネフクキタル、向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はマルゼンスキー、ダイワスカーレット、続いている。3馬身離れてシンボリルドルフ、外でメジロマックイーン、その後から東海帝王、外を通りましてスーパークリーク、さらに7番、2馬身離れて4番、その後ろマチカネフクキタル、さらに3番、少し後ろから12番、すぐに続いてエアグルーブ、外を通りまして16番、そしてその外10番、後方2番手に8番、5番、最後方だマルゼンスキー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
เชฟเป็ด มาแล้วซิโบลีลูดอฟมาแล้ ว
さあ、かっ飛ばすわよ。
マルゼンスキー、彼女の脚質には合っていますね。
ขอร้องอะ 頼む
まもなく第4コーナーカーブ。
ここからスタート、一気にレースが動きます。
頼むเครียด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 
まだ差がある。ここから先頭を捉えるか。
は出てくるのか。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはマルゼンスキー。マルゼンスキー、速い速い、もはや独走状態。マルゼンスキー、先頭はマルゼンスキー、これは強い。200を通過、シンボリルドルフ食い下がる。マルゼンスキー、足色は衰えない。マルゼンスキー、リードは5馬身。強さを見せつけてマルゼンスキー、今勝利です。
Yes เยี่ยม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 
この子にかなうUma Musume はいるのか。マルゼンスキー、
เยี่ยม ทิ้ง4ช่วงตัวเยี่ยม
春の中距離最強 Uma Musume の称号を見事に獲得しました。2着シンボリルドルフ、3着に入ったのはメジロマックイーン。
最高だったわ。この次も楽しみましょう。
ต้องให้ได้ระดับหนึ่ง โอ้ god 4 turn โอ้ ขอร้องขอร้องขอร้องเอาดีๆเอาดีๆเอาอันดีๆเอาอันดีๆเอาอันดีๆ
なんだか力があふれて。
ว้าได้แค่ stat มานิดหน่อย
うん。
เรนโบว์โผล่มาทำไมตอนนี้
なんだか疲れが抜けきれてなくて。
โอ้ย แน่นอนไม่บ้าหรอกให้พัก ฝืนไม่ฝืนแล้วเจ็บตัวขึ้นมาติด condition อารมณ์ตกอีกงานงอกระยะยาวเลย
さて、気持ち。
เรนโบว์ยังอยู่ไม่เป็นไรถ้าอย่างงี้ speed ก็น่าสนอะพลังระเบิดโอ้โหมาช่วยกัน4คน แต่งั้นเอาเรนโบว์พลังระเบิด
オッケー、行こう。調子はチョベリグよ。
เรนโบว์ speed 1คนโอ้โห2เรนโบว์ครับ2เรนโบว์อยู่ที่การเรียน บวก38เอาสิ ทะลุ700อ่ะ
トレーニング始めましょうか。
さて、気持ちよく走っちゃう。
Speed อยากได้ว่ะ เพราะเนี่ยจะบวก power อีก8ก็ทำให้ power ทะลุ350ด้วยน่าจะอันนี้มากกว่า
慣れ合うわけじゃないから。
気持ちは絶好調のノリノリよ。
อีก2เทิร์นเข้าค่ายเก็บตัว
アクセル踏み抜くくらいの勢いで全員ぶち抜いてあげる。
เช็คสนามให้ก่อนแป๊บหนึ่ง สนามโตเกียว สนามหญ้า ระยะ 1,600 เมตร ระยะไมล์วิ่งวนซ้าย ฤดูใบไม้ผลิ สภาพอากาศดี สภาพสนามดี เอ้ยเดี๋ยว <laughs> จำไปตัวอักษรเขียนฤดูใบไม้ผลิไม่ได้ทุกที นี่เวลาไปเช็ค
調子はど
skill จะไม่ต้อง อะ แล้วมันก็โผล่มา แน่นอนก็ต้องกดเอาดิ เนี่ย ฮารุ Uma Musume ก็คือหากเป็นฤดูใบไม้ผลิแน่นอน skill ก็ส่งผลนะ แล้วเหมือนเป็นลางจริงๆ
やる気も十分、準備バッチリ。
ไปเช็คด้วยเขียนได้อีกทีแล้ว
最高に気持ちいい風を
มักจะจำศัพท์กับไอ้นั่นฤดูร้อน
感じてくるわね。
เอาเลยระยะไมล์ แล้ว 1,600 ด้วยไม่ใช่ 1,800 เป็นระยะไมล์ 1,600 ได้อยู่แล้ว
実力は引けを取りません。2番人気は9番マルゼンスキー。
一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。
อัตราต่อรองเป็นอันดับ 2 checklist ไดวัสกาเลตหนีอีกแล้ว วอดก้าหวดกลาง โอกุริแคปกลุ่มนำ กลาสวันเดอร์หวดกลาง นิชิโนะฟลาเวอร์กลุ่มนำ คิงเฮโลหวดกลาง อักเนสทาคิออนกลุ่มนำ ตัวแสบๆก็อย่างที่เห็น ก็คงนำมาแหละ 2,000 เมตรยังทำมาแล้วเลย <laughs> รายการเมื่อกี้โอซาก้าไฮอ่ะใช่ป่ะ 2,000 เมตร หนีได้อยู่แล้วล่ะ สภาพสนามดี สภาพอากาศก็ดีเนี่ยเอาเลย 1,600 เมตร ทำได้อยู่แล้ว
行くわよ。
快速自慢が集う東京マイル安田記念。春のマイル王は誰の手に。さあ一番人気の紹介です。グラスワンダー。3番人気はこの子です。ウォッカ。対抗するのはマルゼンスキー。実力は1番人気にも引けを取りません。
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
ゲートイン完了。出走の準備が整いました。スタート。
ออกตัวช้าโอ้ย
各 Uma Musume 揃って綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してましたね。
เกมมันจะบังคับให้กูใช้ continue ใช่ไหมเนี่ย
好レースが期待できそうです。
ダイワスカーレットとマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気グラスワンダー、ダイワスカーレット、快調に飛ばしていきます。花を奪っていたのはダイワスカーレット。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー。激しい先頭争い、2馬身離れて西のフラワー、オグリキャップ続いている。1馬身差、アグネスタキオン、4番並んできた。外を回って12番、内から10番、その外並んでグラスワンダー、1馬身差、ウォッカ、それを見るようにキングヘイロー、少し離れて1番、さらには16番、14番並んできた。7番並んでくる。さらに8番、後方2番手に3番、大欅を越え4コーナーへ。
ไปเลย
さあ、かっ飛ばすわよ。
この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。気持ちよく逃げているマルゼンスキー、グラスワンダー、まだ抑えたままだ。マルゼンスキー、花を進むグラスワンダー、外で足を溜めています。さあ外から先頭を伺うのは西のフラワー。最終コーナー、最初に立ち上がったのはマルゼンスキー。マルゼンスキー、逃げる逃げる。栄光まで402番手争いは西のフラワー、オグリキャップ、リードを開いていくマルゼンスキー。マルゼンスキー、逃げる。残り200。マルゼンスキー、足色は衰えない。
วัดกามาแล้ว
マルゼンスキー、リードは1 馬身。
โอกุลิแคปเว้ย
オグリキャップ、食い下がる。マルゼンスキー、今ゴールイン。マルゼンスキー勝ちました。上半期のマイル女王の座に輝いたのはマルゼンスキー。2着オグリキャップ、3着に入ったのはウォッカ。
นั่นแหละ โอ้ โห ชนะครึ่งช่วงตัว โอ้กูจะเป็นโรคหัวใจก็เพราะเกมเนี่ย
最高だったわ。この次も楽しみましょう。
8 เทิร์น
よーし、思いっきりかっ飛ばしちゃうわよ。
เดี๋ยวนะ ต้องให้ได้ที่หนึ่ง อีกแล้วเหรอ <laughs> 8 เทิร์นต้องคำนวณดีๆเลยล่ะเดี๋ยวนะ มาออกันอยู่ power ไม่
君の決めてくれるトレーニングなら
พั ก ไม่ได้ล้อเล่น นั่นแหละ
今ならどれだけでも走れるわ。
เกือบลืมเรื่องไอ้ที่เข้าค่ายเก็บตัวเนี่ย
よーし、トップギアでかっ飛ばしちゃうわよ。
เกือบลืม โดน โอ้มัวแต่ดีใจกับที่ชนะเมื่อกี้มา เนี่ยแล้วดูเลยว่าเข้าค่ายเก็บตัวปุ๊บแม่งมีเรนโบว์พอดีเลยแบบเนี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่ได้พักนะ
アクセル全開、全速力で行くわよ。どんな
เกมแม่ง โอ้โหเรนโบว์3คนมาช่วยกัน speed บวก51อะทะลุ600แน่นอน อ่ะ
一緒に頑張りましょう。
調子はチョベリグよ。ブレーキ。
อันนี้เหรอ2 2ให้เรียน
頑張るわ。アクセル全開。
นั่นแหละเพื่อรอเรนโบว์อันนี้แหละ
さあ、気合い入れていくよ。
調子はチョベリ。
เรนโบว์อีกเอาการเรียนหรือพลังระเบิด 5% จะเสี่ยงไหม 5% จะเสี่ยงไหม เพราะมันบวก power อีก13เนี่ยทะลุ400กูขอร้องแล้ว 5% นี้อย่าทำกูนะ โอกาสผิดพลาด 5% นะอย่าทำกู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 นะ
オッケー、行こう。
เยี่ยม
今みたいに疲れた顔は
ไปพักเอ้ยเดี๋ยว อ๋อจะเป็น rainbow speed ช่างมัน
なんだか 疲れが抜けきれてなくて。どうせトレーニングするなら
Rainbow กลัว speed หายรอบหน้า ขอ speed แล้วกัน
一緒に頑張りましょう。
君の決めてくれる
Rainbow ไอ้ ตัดสินใจพลาด เมื่อกี้เลือก rainbow การเรียนแล้วเนี่ยก็ rainbow speed ยังอยู่ โอ้ 4% เหรอแล้วเป็น rainbow 2คน อย่าทำนะ ว่าบวกอีก31เนี่ยทะลุ700แล้วนะ 4% ขอร้องอย่าทำอย่าทำกูนะ
一緒に頑張りましょう。
นั่นแหละ
やる気も十分、準備バッチリ。最高に気持ちいい風を感じてくるわね。